เวลา สิบแปดนาฬิกาของวันที่ ยี่สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญา สิริวัฒนาพรรณวดี เสด็จไปยัง พี เอ็ม Live Studio เขตบึงกุ่ม ในพิธีพระราชทานรางวัลอุตสาหกรรมท่องเที่ยวไทย หรือ Thailand Tourism Awards ครั้งที่ สิบสาม ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ออนไลน์ ซึ่งการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย กระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา จัดโครงการประกวดรางวัลอุตสาหกรรมท่องเที่ยวไทย หรือ Thailand Tourism Awards ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า ต่อเนื่องเป็นประจำทุก สอง ปี เพื่อยกระดับมาตรฐานสินค้าบริการทางการท่องเที่ยว ก่อให้เกิดความยั่งยืนในมิติสิ่งแวดล้อม มุ่งเน้นการแข่งขันด้านคุณภาพ การบริหารจัดการรักษาสิ่งแวดล้อมอย่างยั่งยืน สร้างการท่องเที่ยวที่ใช้ทรัพยากรธรรมชาติอย่างคุ้มค่า คำนึงถึงสถานการณ์การท่องเที่ยวในปัจจุบัน ทั้งในระดับโลกและระดับประเทศ ให้ประเทศไทยมีมาตรฐานการจัดการการท่องเที่ยว เป็นที่ยอมรับในระดับสากล โดยการประกวดครั้งนี้มีผู้ประกอบการสมัครเข้าประกวด สามร้อยสี่สิบหก ผลงานใน สาม ประเภทประกอบด้วย ประเภทแหล่งท่องเที่ยว ประเภทที่พักนักท่องเที่ยว และประเภทการท่องเที่ยวเชิงสุขภาพ มีคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิที่มีความเชี่ยวชาญ ความรู้และประสบการณ์ทุกมิติในด้านการท่องเที่ยว พิจารณาคัดเลือกและนำเสียงสะท้อนจากนักท่องเที่ยวมาประกอบการพิจารณาโดยมีผู้ผ่านการคัดเลือกและได้รับรางวัลรวม หนึ่งร้อยแปดสิบห้า รายประกอบด้วย รางวัล Hall of Fame จำนวน สิบ ราย รางวัลยอดเยี่ยม Thailand Tourism Gold Awards จำนวน เจ็ดสิบสอง ราย และรางวัลดีเด่น Thailand Tourism Awards จำนวน หนึ่งร้อยสาม ราย ในการนี้พระราชทานรางวัลแก่ผู้ประกอบการที่ได้รับรางวัลในแต่ละประเภท โครงการประกวดรางวัลอุตสาหกรรมท่องเที่ยวไทยหรือ Thailand Tourism Awards ตามแผนแม่บทภายใต้ยุทธศาสตร์ชาติ ประเด็นการท่องเที่ยวให้ความสำคัญกับการรักษาการเป็นจุดหมายปลายทางของการท่องเที่ยวระดับโลก จึงต้องพัฒนาการท่องเที่ยว มุ่งเน้นนักท่องเที่ยวกลุ่มคุณภาพ สร้างความหลากหลายด้านการท่องเที่ยวให้สอดคล้องกับความต้องการของนักท่องเที่ยว และมุ่งเน้นการพัฒนาการท่องเที่ยวในสาขาที่มีศักยภาพ แต่ยังคงรักษาจุดเด่นของประเทศด้านขนบธรรมเนียม ประเพณี วัฒนธรรม อัตลักษณ์ความเป็นไทย ตลอดจนสิ่งแวดล้อม